อ่าโอเค เรามาดูงานที่ได้รับมอบหมายกันนะคะ ในส่วนของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนเมษา นะคะอ่ะในหน้าที่ แปด นะคะ part speaking one ก็คือครูจะให้เด็กๆแต่งบทสนทนาขึ้นมา ให้มีประมาณ ห้า บทสนทนาเป็นอย่างน้อยนะคะ ห้า บทสนทนา no no ห้า ประโยคเป็นอย่างน้อย เช่นประโยคประโยคแรกนะคะ Good morning uh, welcome to P P P company. Good morning, welcome to P P P company. Can I help you? อะไรอย่างเงี้ยก็ไล่ๆไปเลย เห็นไหมแป๊บนึงก็ได้สาม สามบทสนทนาแล้ว อ่ะก็เขียนลงมานะคะ อันถัดไป ให้เด็กๆอ่านในหน้าเก้าเนาะเป็น part reading ก็คืออ่านเกี่ยวกับ McDonald นี่แหละ เกี่ยวกับสินค้าของเขาเฟรนช์ฟรายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาตอบในหน้าที่สิบ ตอบคำถามในหน้าที่สิบตรงนี้นะคะมีสิบข้อ ตอบเสร็จ หน้าที่สิบเอ็ดให้เด็กๆดู ในเนื้อหา part reading นะคะ ก็คือ part นี้ในหน้าเก้าเนาะ ว่ามันมีคำศัพท์อันไหนบ้าง แล้วก็มาแปลเป็นไทย อันนี้ vocabulary ก็คือคำศัพท์ ส่วนนี้ก็ Thai meaning ก็คือคำความหมายภาษาไทยมันว่ายังไง เช่นคำว่า salt S A L T salt ก็เขียน S A L T ความหมายคืออะไรคะ เกลืออะไรประมาณนี้ ก็เขียนลงไป ของบทนี้มีแค่นี้นะคะ